ค่ะ
สี่ห้าเราเตรียมห้าเตรียม
เจริญธรรมสำนึกดีนะคะวันนี้วันศุกร์ที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ตอนนี้เรามา เอ่อ อยู่ในแปลงพ้นทุกข์นะคะ เรากำลังที่จะเก็บ ถั่วเขียวนะคะ ที่ แก่แล้วนะคะ เพื่อที่จะไปเป็นพันธุ์ต่อไปนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งจะนำไปประกอบอาหารนะคะ แล้วก็จะมีพี่น้องบางท่านก็มาถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้าที่ขึ้นแปลงสูงเนี่ยแหละค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเขาทำยังไงกันบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ เรากำลังเก็บ อืม วิธีการเก็บก็ไม่ยากเนาะ เจริญธรรมจ้า
เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมค่ะน้องทิพย์ เก็บไหนคะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังเก็บถั่วเขียวอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่
อ่าวิธีการเก็บเก็บยังไงเอ่ย
โอเค อันนี้ก็จะดูอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเก็บฝักดำๆอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ
ที่ติดอย่างนี้ค่ะ ก็จะเก็บเด็ดอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่
ไหนดู ฝักต้องเป็นฝักสีดำเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า ฝักสีดำนะคะ ขอดูหน้าตาสักนิดนึงค่ะนี่นะคะหน้าตาอย่างนี้นะคะ
หน้าตาเขาจะ <laughs> ค่ะ
จะ อย่างนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ
ใช้ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้
แล้วเมื่อเช้านี้เป็นยังไงบ้างคะ ได้ฟังธรรมะจากอาจารย์ ได้สภาวะธรรมอะไรบ้างไหมคะ
อ๋อ วันเมื่อเช้าเหรอคะ
ค่ะ
ก็จับประเด็นได้ตรงที่ว่าอาจารย์บอกว่าถ้าเรา ตั้งศีลเราทำศีลได้ เราก็จะมีปัญญาค่ะ
อืม
เมื่อเช้าชัดตัวนี้ค่ะ เพราะเราภาคเพียรทำอยู่ ตอนนี้ภาคเพียรอย่างเราตั้งศีล เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะชัดเจนในเรื่องที่เราทำ มันจะทำให้เรามีปัญญา
อืม
และทำให้เรามั่นใจมั่นคงพร้อมที่จะทำยิ่งยิ่งขึ้นไปอะค่ะ เมื่อเช้านี้ได้สภาวะตรงเนี้ยค่ะ
อืม โอ้ สาธุเลยค่ะ
ค่ะ
การได้ปัญญานี่หมายความว่ามีปัญญาในการจัดการกิเลสของตนเองถูกไหมคะ
ด้วยค่ะ แล้วเราจะเห็นเรื่อง เรื่องวิบากกรรมชัดเจนยิ่งขึ้น
อืม
ในสิ่งที่เราทำ อย่างเรารู้ว่าเราเสพสิ่งนี้แล้วมันไม่ดีอะ แต่ก่อนเราจะไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ แต่พอเราได้ตั้งศีลแล้วเราจะชัดเจนขึ้นนะคะว่า
เฮ้ย
ค่ะ
มาเสียตอน
เราทำดีเราก็ได้ดี เราทำชั่วเราก็จะเจอสิ่งที่อันนั้นนะคะ นั่นแหละค่ะมันจะชัดเจนค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะค่ะ เขาเรียกว่าการฟังธรรมทบทวนธรรมก็จะทำให้เรา
ใช่
มีความชัดเจนใน
ใช่ค่ะ
สิ่งต่างๆมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยค่ะ เจริญธรรมค่ะน้องเก๋ค่ะ อ้าวกำลังจะไปทำฐานสื่อใช่ไหมวันนี้
ค่ะเจริญธรรมค่ะพี่เอ็ม ใช่ค่ะวันนี้สถานสื่อ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างปกตินี่เป็นอยู่ในฐานเกษตรเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรามาลง
ค่ะใช่ค่ะ
ฐานสื่อ
ค่ะ ค่ะ
รู้ความรู้สึกแตกต่างกันไหมคะ
อืมคนแบบต่างกันมากเลยค่ะพี่เอ็มเพราะว่าฐานกสิกรรมเราไม่ต้องคิดมากพอมาปุ๊บเราก็เอาอุปกรณ์มาเสร็จเราก็ลงแล้วมันมันรู้สึกผ่อนคลายมากแต่ฐานสื่อ ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าเพราะว่าหนึ่งสายปลั๊กไฟอะไรเงี้ยมันเป็นระบบที่เราไม่เอ่อพอรู้บ้างนิดหน่อยค่ะพี่เอ็มแต่คนนี้ถามว่า ในด้านของจิตใจเนี่ยเอ่อการการทำฐานสื่อเนี่ยเราต้องเพิ่มศีลมาก <laughs> เพราะแต่ละวันพี่เอ็มวางยาไว้เยอะ <laughs> พี่เอ็มจะ ทิ้งโจทย์เล็กๆไว้ให้พวกเราแบบ
ถ่ายภาพที่
เอ่อมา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 คิดกันอ่ะแล้วก็มันก็ได้ธรรมะจากตรงนี้ได้เยอะเลยอ่ะคือแบบการที่เราไม่ยึดไม่ไม่ไม่เอาแต่กสิกรรมอ่ะไม่
ถ่ายภาพที่คุยกัน นิ่งๆมองด้วยนะ
ก็ก็ก็คล้ายกันนะคะแต่เกี่ยวว่ามันผ่อนคลายเยอะกว่าเพราะว่าถึงเราไม่เอาเขาก็เติบโตของเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเป็นธรรมชาติแล้วธรรมชาติมันก็ดูแลจิตใจเราอ่ะแต่สื่อเขาคืออุปกรณ์แล้วมันก็คือสิ่งที่เอ่อมันเป็นวัตถุอะที่บางทีเรายังยากที่จะไอ้นั่น
ลึกลึกไปกว่านั้นมันมีความยึดด้วยใช่ไหมคะ
ยึดมากๆเลยค่ะยึดว่าเฮ้ยมันดีมันสำคัญเห็น
มันได้เห็น มันได้เห็นความยึดในใจเรา
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากที่เราฟังธรรมอาจารย์แล้ว
ค่ะค่ะ
ใช่ไหม เพราะมันเหมือนกับว่าใน
ค่ะ
ในสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันเป็นโจทย์ที่ทำให้เรารู้ว่า เอ้ย ทุกขณะเรายึดอะไรไม่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะพี่เอ็มเพราะว่ามันเหมือนแบบยิ่งยึดพอเรายิ่งยึดมันยิ่งมันยิ่งแบบรวนใช่ยิ่งรัด
ยิ่งรัด อ่ายิ่งรวนอ่า
แล้วเราเออบางทีพอมันไปไหนไม่ได้เราก็ถามป้ามนเนี่ยค่ะป้ามนเนี่ยท่านจะปฏิบัติดีมากเลยท่านก็บอกนิ่งๆนะใจเย็นๆพอคำว่าใจเย็นแล้วนิ่งเราก็สงบพอสงบแล้วอืมแปลกมากเลยค่ะพลังของความยึดพลังของความเย็นเนี่ย มันแยกกันเห็นชัดมากเลยนะคะพี่เอ็มแล้วแล้วเรายิ่งเห็นเอ่อพี่ที่เขาปฏิบัติให้เราเห็นอย่างอย่างพี่เอ็มปฏิบัติให้เราเห็นว่าเฮ้ยมายึดเลย
อืม
<laughs> รวนไปหมดเลยแต่พอวางเย็นเมื่อไหร่นะ พลังตรงเนี้ยมันมันไปช่วยผลักวิบากออกอ่ะนี่คือพลังวิบากห้องสื่อนี่เห็นชัดมาก
อืม <laughs>
<laughs> อยากให้ลองไปพิสูจน์กันดู
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อนุโมทนานะคะค่ะ
ค่ะอนุโมทนาขอบพระคุณค่ะค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ ก็ในแต่ละคนนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าต้องทำทั้งสองอย่างเนาะ
อ่า
ในเรื่องของการลงแปลงเกษตรเนี่ย เราก็ได้ เขาเรียกว่าพลัง
โอ้โห
ของตัวที่เจโตนะคะ แต่ส่วนของอย่างที่บอกแหละค่ะว่าลงฐานสื่อปัญหามันเกิดขึ้นทุกวันนะคะ ที่อาจารย์เคยพูดนะคะว่าปัญหาไม่ได้หมดไปจากโลกใบนี้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หมดไปได้ก็คือปัญหาหมดไปจากใจของเรานะคะ ค่ะ ตอนนี้นี่ก็พี่น้องก็มาลงแปลงในการที่จะเก็บ ถั่วเขียวนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาอีกท่านหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เจริญธรรมค่ะคุณอาคะ
เจริญธรรมค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ การเก็บเก็บถั่วเขียววันนี้ ปกตินี่จะเห็นคุณอานี่แบบว่าลงเกษตรทุก เขาเรียกว่าสู้ไม่หยุดเลย ทำตลอดเวลานะคะ
ค่ะ วันนี้ก็เหมือนสรุปได้จากเมื่อสองสามเดือนที่แล้วที่เราเริ่ม ลงเมล็ดหยอดเมล็ดปลูกเนี่ยนะคะ วันนี้เมล็ดหนึ่งเม็ด เกิดเป็นต้นหนึ่งต้นแล้วต้นหนึ่งต้นเนี่ยให้ฝักเยอะ
อืม
แล้วแต่ละฝักอ่ะก็มีเม็ดสมมติว่าอย่างต่ำฝักหนึ่งได้สิบเมล็ด แล้วต้นหนึ่งได้
ค่ะ
สักแปดสิบฝักอย่างน้อย เราก็จะได้แปดร้อยเมล็ด เราก็จะเห็นว่า
อืม
จากหนึ่งเมล็ดอ่ะได้ได้แปดร้อยเมล็ด
อืม
อันนี้คือ กำไรถ้าเทียบทางโลก
ค่ะ
หนึ่งเมล็ดได้แปดร้อยเมล็ด ไปขายกำไรแปดร้อยเท่า เราก็จะมีบาปมาก เพราะเราเอาเปรียบคนอื่น
อืม ค่ะ
แต่อันเนี้ยงานอันเนี้ยเป็นงานที่ เอ่อ เป็นสัมมาอาชีวะ
มันเป็นงาน
สัมมากัมมันตะใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราปลูกหนึ่งเมล็ด เราลงแรงไปดูแลเอาใจใส่ แล้วก็เกิดผลมาแปดร้อยเมล็ด เท่ากับรูปธรรมที่เรากำไรคือเม็ดถั่ว แล้วก็แรงงานที่เราลงไป เราก็ได้ร่างกายที่แข็งแรงขึ้น ก็คือกำไรทางด้านแรงงาน ส่วนด้านจิตวิญญาณก็คือว่าเวลาเราทำเราต้องเจออุปสรรค เราต้องฟันฝ่าความร้อนความลำบากในการปลูกในการเอาใจใส่ดูแล เราก็ได้เห็นกิเลสโผล่ขึ้นมา เราก็ละไปเรื่อยๆ
อืม
เราก็ได้พลังงานทางด้านจิตวิญญาณมากขึ้น
ค่ะ
คือทุกขั้นตอนเนี่ยมันมีกำไรหมด และเป็นกำไรที่ ที่ไม่เบียดเบียนใครค่ะ
อืม
ก็เลยวันนี้เห็นชัดว่าอาชีพกสิกรรมไร้สารพิษเนี่ย เป็นประโยชน์ต่อตัวเราและคนทั่วโลกค่ะ
อืม ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ นะคะ ก็ชัดเจนนะคะว่าเรื่องของการทำกสิกรรมไร้สารพิษนะคะ ในหนึ่งเมล็ดก็สามารถที่จะแตกหน่อออกผลให้กับผู้คนนะคะ การทำกสิกรรมเนี่ยเป็น เป็นสัมมาอาชีพที่ให้จริงๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำไปแล้วเนี่ยค่ะ อย่างที่บอกในส่วนอื่นๆที่เรากินเหลือกินเหลือใช้เราก็สามารถนำไปแบ่งปันได้นะคะ และในวันนี้อย่างที่พี่น้องก็จะเห็นอยู่นะคะว่าในช่วงที่เราเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยเราไม่สามารถที่จะออกไปทำอะไรได้ข้างนอก แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องกินต้องใช้ทุกวันคือเรื่องของอาหารนะคะ การทำกสิกรรมไร้สารพิษนี่คือเป็นการตอบโจทย์ในในทุกมิตินะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ ในเรื่องของสัมมาอาชีพเรื่องของครอบครัวในความสัมพันธ์ของครอบครัวหรือแม้กระทั่งเรื่องของการที่เราได้ปรับจิตปรับใจนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่น้องอีกท่านหนึ่งค่ะ เจริญธรรมค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ลงแปลงวันนี้
ดีค่ะ ได้มาฝึกอ่านใจตัวเองค่ะ
ค่ะ
ว่าการที่เราได้แล้วมาทำสิ่งที่มีคุณค่ามีประโยชน์ก็คือเนี่ยค่ะกสิกรรมไร้สารพิษเนาะ
อืม
เพราะว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่อาหารสำคัญที่สุดในโลก เราเอ่อท่านอาจารย์แล้วพี่น้องหมู่กลุ่มก็พาทำในสิ่งที่เป็นปัจจัยสี่ก็คือการปลูกอยู่ปลูกกิน
อือฮึ
อย่างเช่นข้าวกับธัญพืชเนี่ยค่ะคืออาหารหลักของของของมังสวิรัติเนาะที่เราทานกันอยู่ ทีนี้เรามาปลูกกิน แล้วก็เรียนรู้การปลูกไปแต่ละขั้นตอน เนี่ยค่ะแล้วแล้วเอาสิ่งที่ใกล้ตัวมาเป็น ประหยัดอะค่ะ สิ่งที่เรียบง่าย
อือฮึ
เช่นหญ้าเราก็เอามาทำปุ๋ย
อืม
อย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่ใช้สารเคมีใช่ไหมคะ อยู่กับธรรมชาติ ตัวเนี้ยค่ะ เห็นถึงคุณค่าประโยชน์ที่ว่าการที่ใช้ชีวิตที่เรียบง่าย และพึ่งตัวเองได้จริงๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ที่ตอบโจทย์ค่ะ ว่าว่าชีวิตเนี่ยมันไม่ต้องการอะไรเยอะ มันแค่ปัจจัยสี่ แล้วก็คบมิตรดี
แค่นั้นจริงๆ
แล้วก็ความดีที่เราต้องภาคเพียรทำอะค่ะ
อืม ค่ะ
เนี่ยค่ะ
แล้วเช้านี้ได้ฟังธรรมะได้สภาวะอะไรบ้างคะ ได้ธรรมะที่รู้สึกว่าประทับใจบ้างอะค่ะ
ประทับใจเรื่องศีลค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ อ่า ศีลค่ะ เพราะว่าตัวเองก็ภาคเพียรฝึกฝนปฏิบัติตาม คือการที่เราได้พบสัตบุรุษ ได้ฟังสัจธรรมแท้ๆ คือธรรมะแท้ๆ แล้วการได้เรียนรู้การตั้งศีล แล้วชีวิตก็ก้าวสู่ความเป็นทุกข์พ้นทุกข์เป็นลำดับลำดับตามที่เราทำได้ ตรงนี้ เอ่อ เห็น เห็นอานิสงส์ของศีลมากเลยค่ะ เพราะว่าศีลคือ คือสิ่งที่ต้องแบบเราต้องมีไว้ประจำเลยอะค่ะ แล้วก็เห็นถึงการที่ว่าพอเราทำถูกศีลน่ะ
อืม
สิ่งดีในทุกมิติของเราเกิดขึ้นยังไง แล้วเวลาเราผิดศีลน่ะ เขาก็จะมีวิบากมาเตือนยังไงเงี้ยค่ะ มันเทียบเห็นถึงสอง สองสภาพจากชีวิตเราที่ได้
อือฮึ
ได้เรียนรู้มาค่ะ ถือว่าเป็นความโชคดีที่สุดในชีวิตค่ะ ที่ได้
อืม
ได้มาเจอสิ่งที่มีคุณค่าและก็มีประโยชน์ ทุกอย่างค่ะ คือประโยชน์สูงและประหยัดสุด คือการที่เราได้มาฝึกเปลี่ยนแปลง
จากจิตใจเราเอง
ใช่ค่ะ จิตวิญญาณที่เคยคิดไม่ดี มาเปลี่ยนเป็นคิดดี พูดดี ทำดีค่ะ เป็นลำดับลำดับ
ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
โอ้ นี่นะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะ แต่ละท่าน แต่ละท่านนะคะ ก็จะมีสภาวะที่ชัดและคมมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะคะ เนี่ยค่ะ การเก็บถั่วเขียวในวันนี้นะคะ ก็พี่น้องก็ได้สภาวะธรรมข้างแปลงบ้างนะคะ แล้วก็ได้พัก บางท่านก็ได้พักในเรื่องของความคิดนะคะ หรือว่าในธรรมะยามเช้า เช้าๆเราจะมีการฟังธรรมะจากอาจารย์หมอเขียวนะคะ ในช่วงของประมาณตีสามตีสี่นะคะ จนถึงเจ็ดโมงเช้านะคะ แล้วก็เราก็มาลงฐานกสิกรรม ก็เรียกว่า เอ่อ รับปัญญาให้คมในการจัดการกับกิเลส แล้วเราก็มาเก็บกำลังนะคะ อินทรีย์พละในการที่จะจัดการกับกิเลสได้แม่นชัดประเด็นมากขึ้นนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ให้เห็นบรรยากาศของการเก็บพืชพันธุ์ธัญญาหารของพวกเรานะคะ นี่ก็คือเป็นน้ำพักน้ำแรงของหมู่มิตรดีทุกๆท่านนะคะ ในการที่เรามารวมพลังในการที่จะสานพลังในการที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เรียกว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีความเป็นเอกีภาวะนะคะ ก็คือพร้อมกันลงแปลง แล้วก็พร้อมกันทำ แล้วก็พร้อมเพรียงกันเลิกนะคะ พร้อมเพรียงกันทำกิจค่ะ วันนี้ก็รายงานประมาณเท่านี้นะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ